สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ มีประโยชน์มากสำหรับ ช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ดาวน์โหลดเอามาใช้บนมือถือหรือว่าจะออนไลน์ก็ได้นะสำหรับท่านที่จะดาวน์โหลดเอามาใช้บนมือถือนะครับ ก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ search หาคำนี้เลยนะครับ ก็คือ EveryCircuit นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดจะลองเล่นดูบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถที่จะไปที่ เว็บไซต์นี้นะครับ ก็คือ every circuit dot com นะครับ slash app ตรงนี้นะครับ สำหรับการใช้งานแอปนี้นะครับ หลังจากเปิดหน้าต่างมานะครับ ก็เริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ New Circuit นี้นะครับ ซึ่งก็จะได้หน้าต่างว่างๆมาลักษณะนี้นะครับ ส่วนหน้าตาของแอปนะครับ หน้าตาของโปรแกรมนะครับ ด้านบนก็เป็น list ของอุปกรณ์นะครับ ซึ่งจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนก็สามารถที่จะเลือก ลงมาได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในคลิปนี้นะครับแอดมินจะลองสร้างวงจร Zener Diode ดูนะครับ ซึ่งแอดมินก็จะเลือก supply มาหนึ่งตัวนะครับ ค่าความต้านทาน ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการลบ จากนั้นนะครับก็เลือกค่าความต้านทานมาหนึ่งตัวนะครับ ส่วนด้านล่างนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเซตค่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ rotate ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการลบนะครับ ตรงนี้นะครับก็ไฮไลท์ถ้าจะ rotate ก็ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับก็หมุน นะครับ จากนั้นแอดมินก็จะเลือกแอมมิเตอร์มาหนึ่งตัวนะครับ อีกเช่นเดิมนะครับก็คือ rotate นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นการกลับนะครับกลับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ สลับด้าน จากนั้นนะครับแอดมินก็จะเลือก Zener Diode มาตัวหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ Zener Diode ก็คือตัวนี้นะครับ Zener Diode นะครับ ปกติเราจะใช้ งานที่ reverse bias นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกลับด้านนะครับ กลับด้านตรงนี้นะครับ เราก็คลิกมาตรงนี้นะครับ ก็คือ flip ตรงนี้นะครับ คลิก นะครับ ก็จะกลับด้าน เสร็จแล้วแอดมินก็จะเลือก โวลต์มิเตอร์มาหนึ่งตัว เพื่อวัดแรงดันที่ตกคร่อม Zener Diode นะครับ และก็จุดกาว นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าไม่มีกาวนะครับ ถ้าไม่มีกาวนะครับ วงจรนี้จะ simulate ไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ต่อวงจรนะครับ ก็ทำการไฮไลท์ไปที่ตรงขั้วต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็มาไฮไลท์ที่จุดหนึ่งนะครับ ก็จะเชื่อมต่อ นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราไฮไลท์ จะเห็นว่าเมื่อเราไฮไลท์นะครับ ก็จะมีจุดสีเหลืองนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อวงจร ตรงนี้เชื่อมต่อกาวนะครับ จากตรงนี้ก็เชื่อมมาที่นี้ ตรงนี้นะครับ ก็เชื่อมมาตรงนี้เพื่อที่จะวัดแรงดันตกคร่อมไดโอดนะครับ วัดแรงดันตกคร่อมซีเนอร์ไดโอดนะครับ สำหรับไดโอดตรงนี้นะครับซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเซตค่าได้ว่าเราจะให้แรงดันที่ตกคร่อมไดโอดตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือปรับเร็วปรับหมุนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปรับละเอียดนะครับ บวกลบเป็นจุด ในที่นี้นะครับแอดมินเลือกใช้ Zener Diode ที่ มีแรงดัน สิบ โวลต์นะครับ ก็คือจะรักษาระดับแรงดันที่ สิบ โวลต์นะครับ หรือแรงดัน breakdown นะครับ หรือ แซด วี นะครับ ส่วนค่าความต้านทานตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ แอดมินลองเลือกสัก ร้อย โอห์มนะครับ ส่วนแรงจ่ายตรงนี้นะครับ ก็ปรับได้เช่นกันนะครับ แอดมินจะให้เป็นสัก ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราจะต้องการมอนิเตอร์นะครับ เราก็ ไฮไลท์ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงที่ตาตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับแอมมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการมอนิเตอร์กราฟนะครับ เราก็คลิกมาที่ดวงตาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ simulate นะครับ เมื่อทำการ simulate เราก็จะเห็นว่า จะมีกระแสไหลในวงจรนะครับ ส่วนแรงดันตรงนี้นะครับ แรงดันที่ตกคร่อม Zener Diode ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสอง โวลต์นะครับ หรือประมาณ สิบ โวลต์นะครับ จะใกล้เคียงกับสเปคของ Zener Diode ตัวนี้นะครับ สำหรับ Zener Diode ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกปรับแรงดันได้นะครับ สมมุติเราเปลี่ยนสเปคนะครับ เป็น Zener Diode ที่มี สิบสี่ โวลต์นะครับ เลือกใช้ Zener Diode ที่เป็น สิบสี่ โวลต์นะครับ เราก็จะเห็นว่า แรงดันที่ตกคร่อมไดโอดตรงนี้ก็จะ สิบสี่ โวลต์นะครับ สำหรับ Zener Diode ตัวนี้นะครับ ในทางปฏิบัติก็จะมีแรงดันหลายระดับด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ สาม โวลต์ขึ้นไปนะครับ จนกระทั่งถึงเป็น ร้อย โวลต์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้ output เนี่ย มีแรงดันเท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกใช้ Zener Diode แรงดันตามนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าโหลดของเราต้องการแรงดันไม่เกิน สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ Zener Diode ที่มี ระดับแรงดันตรงนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วน supply ตรงนี้นะครับ ก็เช่นกันสามารถที่จะปรับได้นะครับ ว่าจะ simulate ให้ supply มีการกระเพื่อมเท่าไหร่นะครับ เมื่อสักครู่นะครับแอดมินปรับไว้ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ สมมุติถ้ามีการกระเพื่อมขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า โวลต์กว่าๆนะครับจะเห็นว่า output ก็ยังออกเท่าเดิมนะครับ หรือถ้ามีการเพิ่มขึ้นเป็นทัก สามสิบ โวลต์นะครับ output ก็จะออกมาเท่าเดิมนะครับ เท่ากับแรงดันที่ตกคร่อม Zener Diode ตรงนี้นะครับ แต่ถ้า กรณีที่แรงดันตรงนี้นะครับ น้อยกว่าแรงดันของ Zener Diode นะครับ ซึ่งตรงนี้แอดมินปรับมาที่ เก้า โวลต์นะครับ ก็จะเห็นว่าแรงดันที่ตกคร่อมตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับแรงจ่ายนะครับ ก็คือว่าถ้าแรงดันของแรงจ่ายมีค่าน้อยกว่าแรงดันที่ตกคร่อม Zener Diode ตรงนี้นะครับ output ก็จะออกเท่ากับแรงจ่ายนะครับ แต่ถ้าแรงจ่ายมีแรงดันสูงกว่า ระดับของแรงดัน Zener Diode ตรงนี้นะครับ Zener Diode ตรงนี้ก็จะรักษาระดับแรงดันให้คงที่นะครับ ไม่ให้เกิน ค่าที่ระบุในสเปคของ Zener Diode นะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นกราฟของกระแสและแรงดันนะครับ สเกลทางด้านซ้ายมือนี่นะครับ ก็เป็นสเกลของแรงดัน ซึ่งเป็นแรงดันที่ตกคร่อม Zener Diode ที่วัดได้จากโวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ สีก็จะเป็นสีส้ม ส่วนด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสเกลของกระแส ซึ่งวัดได้จากแอมมิเตอร์ตัวนี้นะครับ สีของกราฟก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้นะครับแอดมินจะลอง simulate ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าสีเขียวนี่ก็คือเป็น แรงดันนะครับ แรงดันที่ตกคร่อม Zener Diode ตรงนี้นะครับ ก็เกือบเท่าๆกับแรงจ่ายนะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ตกคร่อมค่าความต้านทานตรงนี้จะจะน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าแอดมินลองปรับ ขึ้นไปอีกนะครับ ปรับจนกระทั่งมากกว่าแรงดันของ Zener Diode นะครับ เราก็จะเห็นว่า ระดับของแรงดันก็จะยกระดับขึ้นไปนะครับ เท่ากับแรงดันที่ตกคร่อม Zener Diode นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าแอดมินจะปรับไปแค่ไหนนะครับ มีการเคลื่อนไหวไปแค่ไหนอย่างไรนะครับ แรงดันที่ตกคร่อม Zener Diode ก็จะเท่าเดิมนะครับ เราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของแรงดันนะครับ ส่วนกระแสก็เช่นกันนะครับ เคลื่อนไหวตามแรงดันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่ามีข้อจำกัดก็คือว่าถ้าเป็นของฟรีเนี่ยก็ใช้งานได้ไม่มากนะครับ ก็สามารถ simulate วงจรได้แบบ basic basic นะครับ แต่ถ้าต้องการ simulate วงจรหรือ circuit ที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ก็จะต้องจ่ายตังค์นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับก็มีอุปกรณ์ให้เลือกเยอะเลยนะครับ มีอุปกรณ์หลายอย่าง มีทั้ง ไอ ซี มีทั้ง Logic Gate นะครับ มีทั้งทรานซิสเตอร์ไดโอดนะครับ แล้วก็มอเตอร์หลอดไฟนะครับ มีหม้อแปลง มีสวิตช์แบบต่างๆ หลากหลายเลยนะครับ แต่ว่าต้องเสียเงินนะครับ ซึ่งเขาจะมีราคาระบุอยู่นะครับ ก็คือ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ สิบห้า เหรียญนะครับ สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลด แล้วก็ register ใช้งานได้นะ ใช้งานลองเล่นดูได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมินก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ